สืบเนื่องจากการกลับมาครั้งที่สองของ KOI:เจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี กับอิริยาบถอันอ่อนหวานงดงามจับใจ ส่งผลให้ KOI:เจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ได้รับการยอมรับและเป็นที่รักศรัทธา ทั้งผู้รับใช้ใกล้ชิดและผู้พบเห็น รวมถึงการวางตัวได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนกับเชื้อพระวงศ์ได้เป็นอย่างดี รวมถึงการที่เธอได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม การบำเพ็ญประโยชน์ ปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ได้อย่างภาคภูมิใจ และเต็มกำลังความสามารถของเธอ จึงส่งผลให้ปัจจุบัน KOI:เจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี มีเสถียรภาพในตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ดังจะเห็นได้จากการออกงานตามเสด็จพระราชดำเนินในการงานพิธีสำคัญทุกครั้ง ดังปรากฏในสื่อต่างๆ นี่คือส่วนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตของ
ในนี้จะทรงประกอบพิธีราชวาฤกษ์แผ้วถาง
อดีตสาวชาวบ้านตำบลท่าวังผาจังหวัดน่าน
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ที่มีทักษะ เพิ่มความแข็งแกร่ง เกินใครจะต้านทานเพราะบุญหนุนนำ
บรมนาถบพิตรค่ะ
ยังครับ เอาบวงสรวงนะยัง
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.